โอเคกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Special Force กับปืนที่มีชื่อว่า M110 นะครับ ลายจุ๊บใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยย้อน เฮ้ยอะไรกูเนี่ย นะครับ เฮ้ยชิบหายตัวหลุด โอ้โหไม่ตาย โอ้โห15 คิวแล้วน่าจะมีเกมนึงนะครับสภาพเนี่ย อย่าบ่นมั่วสิ เหี้ย เหี้ยอะไรกูเนี่ย โอ้โหหลังเข้า สูบสไนผมไม่ให้แตะหลายวันแล้วอะ แล้วยิ่งเล่นไม่เป็นแล้วยิ่งไม่เล่นนานนะสไน แต่ผมยอมรับผมเล่นนานไม่เก่งจริงนะขออภัยด้วยนะถ้าเล่นกากขออภัยด้วย
Double kill.
ใครยิงกูวะข้างหลังมีครับ กูเล็งรอกระดังไม่มีใครออก โอ้ยิงไวเกิน น่าจะมีเกมอยู่ฮะเนี่ยเพราะคลิปมันค่อนข้างจะสั้นไปแน่ๆ เดี๋ยว อย่าบ่นมั่วสิ เขาเล่นหัวอะไรไม่ได้โหวตเขาหลอกเกมที่จะจบปล่อยเขาเถอะ แล้วเธอพวกมึงนี่ อ้าวไอสัตว์ มึงขอสไนเป็ดกูไม่ทำสักทีไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็มไม่พอ200,000เนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้โหยิงไม่ดีว่ะทำไมผมจะไม่เป็นยิงวะ ขออภัยด้วย แต่ข้างในไม่มีเลยอะ ยิงมั่วๆส่งเอากูแหละ โอ้โหบริษัททีเดียวหายเลย น่าต้องมีเกมเพราะว่ามันเขามาถึงก็15กับ20คิวแล้ว โดยประมาณ ไม่ตาย ถึกกันจังเลยวะ เอื้อ ต้องมีเกมนึงครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไวไป ยีแล้วกูตัวสุดท้ายนะสวยที่หายเลยเดี๋ยวเกมต่อไปครับต้องมีแน่ๆแต่ขออย่ามีโปรแล้วกันเมื่อวานมาครับเกมหนึ่ง โอ้โหชื่อเฮีย ชื่อแม่ง <laughs> สุดยอด เดี๋ยวรออีกคนนึงนะครับเพราะว่ายังโหลดไม่เสร็จไม่ได้โหลดไม่เสร็จยังไม่โหลดเลยนะเอามานะ10นะ มาครับ โอ้ดังครับ ปุ๊บไม่ผิดเหลี่ยม สวยสวยเนี่ยเท่เนี่ย แล้วกูก็ไม่ได้เอฟตั้งหลายวันนี้แล้วจับสไนด์นะ อายเขาไหมเนี่ย โหดเกิน ทีเดียวไม่ตายเฮียตัวเปล่า เชียร์ตูด ต้องมากับเขาให้ได้ สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเจน เฮ้ย หลังเขา กูเล็งไม่ติด บอกไอสัตว์ไม่เกิดแต่ต้องมีคนปิงในห้อง โดนเฉยเลยยังโดนยิงไม่รู้ตัวว่าโดน เฮ้ยจะหลุดไปบ่อยทีเพื่อน โอ้โห ผมยิงนั้นหนึ่งเขาไม่ตาย หลมโดดหลุดย้ำๆเนี่ย นี่อะไรเนี่ยยิงไม่โดน เหี้ย เจ้าเหรอเจ้าเหรอ ไอ้เหี้ยหาไม่เจอสัตว์พันมันงูเลย อ้าว มันเขาไม่ยิงอ่ะ เอาตายละ ไม่ตาย โหหลังก็มีได้ยินเสียงแหละไม้ สกึป เดียวเดียวตายโชคดีของผมแล้วกัน กดดังครับไม่เล่นด้วย โอ้โหเฮีย เต็มหัวเลยเฮดช็อตด้วย เล่นหลังก่อนแล้วกูก็โดดหลุดต่อหน้าเขาเลยเรียบร้อยสิครับ เมื่อวานผมทำคลิปเกมนี้ปืนนี้ไปแล้วแหละแต่เจอโปรด้วยความหัวร้อนผมก็ด่าไม่เละเลยก็เลยไม่ลง เฮ้ยคิดอะไรเนี่ยไอสัตว์เล็งไม่ออก กดเล็งงั้นเล็งไม่ออกคืออะไรวะ ไหลครั้งเดียวคนนี้เก่งมากเฮ้ย เอือเรียบร้อยสัตว์ หงายท้อง พี่โดทิ้งโจ้ มาดิมาดิ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห ไอสัตว์เลย ตัวนั้นยังไม่ตายอ่ะนึกว่าตายแล้ว อ้าวบวกผมทำไมอ่ะ ฮัลโหล คุณผมก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ผมก็ยิงปกตินะ คุณก็ตามผมทันนี่ ทำไมบวกผมอ่ะ เหี้ยเนี่ยยิงไม่โดน เฮ้ย โอ้โห แล้วแม็กกูใส่ไม่เสร็จสักทีวะ กูไม่น่าใส่แล้วเขาก็เกิดมาพอดีเลย <laughs> ไอสัตว์เล่นมุมมันอยู่ <laughs> นั่งนิ่งเลยเมื่อกี้เนี่ย เอ้าเหี้ย ตากู โอ้โห ถ้าเอาผมเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ยิงไปแล้ว สวย เก็บที่หนึ่งไว้ เก็บที่สองไว้
Special point.
เดี๋ยวนะครับ โอ้โห ไม่ตายวะ อึดกันจังเลยวะ อีกคิวเดียวของไม่ได้เหรอ
Slash.
ผมไม่เหล่าแม่งเลยเฮีย อ๋อด่าผมเฉยเลย หัวเราะไป โอเคไหมนะครับ เขาด่าผม เจอครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย